สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องโน้ตดนตรีไทยกันนะคะ โดยคุณครูนะคะมีเกมให้กับนักเรียนเล่นก่อนค่ะ ก่อนอื่นนะคะ นักเรียนลองมองไปด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะมีอักษรไทยอยู่ทั้งหมด 7 ตัวนะคะ ให้นักเรียนนะคะนำมาใส่ให้ตรงกับเสียงตัวโน้ตนั่นเองค่ะ คุณครูจะให้เวลานักเรียนนะคะ 2 นาทีนะคะ นักเรียน stop วิดีโออันนี้ไว้นะคะ เสร็จหรือยังคะ เสร็จแล้วค่อยมาเปิดวิดีโออีกรอบนึงและเฉลยนะคะ เมื่อนักเรียนเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนดูต่อได้เลยค่ะ คุณครูจะเฉลยนะคะ ถูกไหมเอ่ย ใครถูกปรบมือให้กับตัวเองหน่อยค่ะ ใครผิดเดี๋ยวก็มาเรียนรู้กันใหม่นะคะ ค่ะ โน้ตดนตรีไทยนะคะ มีทั้งหมด 7 เสียง มีสัญลักษณ์นะคะที่ใช้แทนเสียงและการบันทึกโน้ตบอกเสียงดนตรีไทย โดยมีอักษรไทยดังนี้ค่ะ ดอเด็กนะคะใช้แทนเสียงโน้ตโดค่ะ รอเรือใช้แทนเสียงโน้ตเรค่ะ มอม้าใช้แทนเสียงโน้ตมีค่ะ ฟอฟันใช้แทนเสียงโน้ตฟาค่ะ ซอโซ่ใช้แทนเสียงโน้ตซอนค่ะ ลอลิงใช้แทนเสียงโน้ตลาค่ะ ทอทหารใช้แทนเสียงโน้ตตัวทีค่ะ ซึ่งถ้าหากนักเรียนสังเกตนะคะ ตัวโน้ตที่ไม่ได้มีจุดนะคะ จะอยู่ในระดับกลางค่ะ ส่วนตัวโน้ตที่มีจุดด้านบนจะอยู่ในระดับเสียงสูง และตัวโน้ตที่มีจุดด้านล่างจะอยู่ในระดับเสียงต่ำค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ โน้ตเพลงไทย ไม่ยากใช่ไหมคะ ต่อไปเป็นเรื่องของจังหวะเพลงไทยนะคะ เพลงไทยจะประกอบไปด้วย 3 ชั้น 2 ชั้น และชั้นเดียวค่ะ จังหวะฉิ่งนะคะ ให้นักเรียนกางมือออกนะคะ ส่วนจังหวะฉับนะคะ ให้นักเรียนปรบมือนะคะ โดยเราจะเริ่มจาก 3 ชั้นนะคะ 1 2 3 4 1 2 3 ฉิ่ง 1 2 3 4 1 2 3 ฉับ เป็นยังไงกันบ้างคะ 3 ชั้นได้ไหมคะ ฝึกแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ต่อมาค่ะ 2 ชั้นค่ะ จะขยับเข้ามากระชับและเร็วขึ้นนะคะ ปานกลาง 1 2 3 ฉิ่ง 1 2 3 ฉับ 1 2 3 ฉิ่ง 1 2 3 ฉับ ไม่ยากใช่ไหมคะ ชั้นเดียวค่ะ 1 ฉิ่ง 3 ฉับ 1 ฉิ่ง 3 ฉับ 1 ฉิ่ง 3 ฉับ เป็นยังไงกันบ้างคะ นักเรียนลองฝึกวนไปเรื่อยๆนะคะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาเรียนเรื่องการบันทึกโน้ตค่ะ เราจะมาบันทึกเพลง ช้างกันนะคะ เป็นเพลงง่ายๆค่ะ โดยการบันทึกโน้ตเนี่ย โน้ตเพลงไทยจะบันทึกทั้งหมด 8 ห้องเพลงนะคะ ซึ่งใน 1 ห้องเพลงก็จะมีตัวโน้ตแค่ 4 ตัวนะคะ อย่างเช่นเพลงช้างเห็นไหมคะ นักเรียนจะบันทึกได้แค่ 4 ตัวใน 1 ห้องนะคะ ซึ่งถ้าตรงไหนไม่มีตัวโน้ตก็จะขีดแดดไว้นะคะ แทนที่ตัวโน้ตค่ะ เดี๋ยวให้นักเรียนนะคะ ท่องพร้อมกันไปทีละ 4 ช่องนะคะ ซอล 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 ได้ไหมคะ ต่อเลยนะคะ ซอลมีเรมีซอลโด เดี๋ยวท่องพร้อมกันเป็นบรรทัดนะคะ บรรทัดที่ 1 นะคะ ซอล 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 ซอลมีเรมีซอลโด ได้ไหมคะ จากนั้นให้นักเรียนปรบมือไปด้วยค่ะ ซอล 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 ซอลมีเรมีซอลโด ได้ไหมคะ ต่อเลยนะคะ ซอลมีเรมีโดเรโดลาโดโดลาซอลโด บรรทัดสุดท้ายค่ะ โดลาโดโดลาซอลโด ซอลลาซอลมีเรโด จากนั้นให้นักเรียนทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนคล่องนะคะ โดยเดี๋ยวคุณครูจะพาทำนะคะ ทั้งหมด 2 รอบค่ะ พร้อมแล้ว เริ่มกันเลยนะคะ ซอล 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 ซอลมีเรมีซอลโด ซอลมีเรมีโดเรโดลาโดโดลาซอลโด โดลาโดโดลาซอลโด ซอลลาซอลมีเรโด ซอล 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 ซอลมีเรมีซอลโด ซอลมีเรมีโดเรโดลาโดโดลาซอลโด โดลาโดโดลาซอลโด ซอลลาซอลมีเรโด จากนั้นให้นักเรียนฝึกท่องไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าชำนาญแล้วนักเรียนลองไปฝึกกับเครื่องดนตรีดูนะคะ ในวันนี้คุณครูก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่บทเพลงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ